รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย ปูนเสือ แว่นท็อปเจริญ เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ยิ่งออมยิ่งดีกับธกส
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของเรานะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาแบบนี้นะครับกับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักในค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมครับก็มีประเด็นให้มาถกมาซักกันเป็นเรื่องที่ มีความใกล้ตัวนะครับบางเรื่องก็มีผลกระทบต่อตัวเรานะครับอย่างวันนี้ก็จะคุยกันนะครับและก่อนอื่นก็คือท่านผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมถกร่วมซักกับเราได้เช่นเคยนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยนะครับถ้ามีเบาะแสมีความคิดมีมุมมองยังไงก็ส่งมาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าเก้า นะครับเราก็มีเสื้อยิ่งถกกนกซักมอบให้นะครับวันนี้ก็คุยกันเรื่องของกระแสราคาน้ำมันในตลาดโลกอาจารย์ฮะ
อ้าวทำไมล่ะ
ซึ่งช่วงนี้ราคาน้ำมันตลาดโลกมันลดลงทำให้ราคาบ้านเราเนี่ยก็ลดลงตามราคาขายปลีกน้ำมันนะฮะพอราคาน้ำมันลดลงปุ๊บคือตอนที่ราคาน้ำมันเพิ่มเนี่ยบรรดาสินค้าต่างๆก็เพิ่มถูกไหมอาจารย์แต่พอสินค้าเอ้ยพอราคาน้ำมันลดปุ๊บสินค้าต่างๆลดลงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางไม่ลดเลยฮะ
อืม ไม่ลด ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยขึ้นแล้วไม่มีลงค่ะ
<laughs> แล้วเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยทำไมคุณขึ้นนะคะ
อ้าว ก็ได้จังหวะไง
อ้าว
เป็นเหตุเป็นผล
เออใช่ไหมฮะโอ้โห
แต่พอน้ำมันลงขึ้นแล้วไม่มีลงค่ะของพันอย่างนี้
เงียบ
ราคาสินค้าจะผุบเข้าเหมือนผีเข้าผีออกได้ไงคะ เงินกำไรเข้าตัวมีใครจะยอมควักโง่เหรอคะ
ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีไม่เคยเจอ
ล่าสุดอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักก็บอกนะครับว่าตอนนี้ก็สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปตรวจสอบการปรับลดราคาของค่าบริการขนส่งที่กรมได้ขอความร่วมมือขอความร่วมมือ
อืมขอความร่วมมือ
ให้ปรับลดค่าบริการลงมาตามต้นทุนน้ำมันดีเซลเพราะตอนนี้น้ำมันดีเซลเนี่ยสิบเก้าบาทกว่าๆไม่ถึงยี่สิบแล้วซึ่งถือว่าถูกถูกมากๆฉะนั้นกรมก็จะหมายตาไว้เวลาน้ำมันลงเนี่ยพวกที่มาขอขึ้นเนี่ยจะต้องไปขอลง
ก็ควรจะลงให้เขานะคะ
อ่า
เออจะได้ดูแบบเออเป็นแบบเป็นเหตุเป็นผล
ใช่แต่จริงๆบางคนก็บอกว่ามัน มันของแบบนี้มันควรจะขอความร่วมมือไหมมันสามารถที่จะวางไว้เป็นระเบียบการเลยไหมว่า
เขาควรมีจิตสำนึก หรือว่าพอน้ำมันลงเท่านี้บาท
ใช่
อ่าสินค้าควรลงเท่านี้บาท
ใช่ให้มันเป็นเรทปกติรู้กันเลยว่าถ้าเกิดโอเคถ้าเกิดน้ำมันตลาดโลกขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันบ้านเราขึ้นมาถึงระดับนี้พวกคุณขึ้นราคาได้แต่พอลงปุ๊บถึงระดับนี้พวกคุณไม่ต้องรอให้กรมไปขอความร่วมมือนะ
ถ้าเกิดสินค้านั้นๆนะคะมันเกี่ยวข้องกับน้ำมันโดยตรงเดียนไม่ว่าแต่ปัจจัยที่ทำให้สินค้าขึ้นจริงๆมันเกี่ยวข้องกับน้ำมันอย่างเดียวเหรอคะ
ไม่ใช่
อ่าน้ำมันมันคือการขนส่งน้ำมันคือเชื้อเพลิงในการผลิต
เออ
แต่บางทีวัตถุดิบอ่ะมันขาดแคลนในช่วงเศรษฐกิจหรือว่าในช่วงฤดูกาลไม่มีอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ไม่เกี่ยวนะจะให้น้ำมันลงเสร็จมาบังคับลดอ๋อถั่วงาผักหญ้าของเดียนขึ้นราคาหน้าแล้ง
อืมอืมอืม
อ๋อก็
มันมีองค์ประกอบอื่น
ขอโทษ เดียนก็อ้างไปเรื่อยๆล่ะค่ะ
<laughs> คือ
ก็คือเดียนจะไม่ลด
คือเดียนจะไม่ลง
เอาค่ะ
เออนี่แหละก็ถึงบอกว่าเออมันควรจะเป็นมาตรการแบบเชิงบังคับหรือว่าจะใช้แบบนี้ต่อไปคือขอความร่วมมือขอความร่วมมือและเขาก็ไม่ให้เขาก็อ้างไปเรื่อยเปื่อย
เดียนว่าอันนี้มันอยู่ที่จิตสำนึกของคนไทยนะคะ
โอ้ยเราไป
เดียนอยากจะพูดภาษาที่มันดูวิลิศมาหลาหน่อยนะคะเกิดเป็นคนไทยด้วยกันนะคะเหมือนเรากินข้าวหม้อเดียวกันนะคะ
อืม
มีอย่างที่ไหนคะคุณจะเอาแต่กำไรอย่างเดียวโดยไม่เห็นแก่ทุกข์ยากของลูกค้าของคุณวันหนึ่งลูกค้าของคุณนะคะล้มหายตายจากไปหมดแล้วใครจะมาซื้อสินค้าที่ขึ้นราคาของคุณ
แต่ผมอยากจะอยากจะมองแบบนี้ว่าถ้าเกิดเจ้าไหนก็ตามแต่ที่ลดราคาสินค้าลงมานะฮะโดยที่ทางกรมการค้าภายในขอความร่วมมือและคุณลดหรือว่ายังไม่ทันขอคุณก็ลดเลยเนี่ยผมว่าถ้าเราทราบเราเป็นสื่อเนี่ยเราก็จะป่าวประกาศให้ว่าโอเคนะฮะสินค้ายี่ห้อนี้ประเภทนี้เจ้านี้เขาลดราคาลงมาแล้วนะเราช่วยป่าวประกาศคุณก็จะได้มีลูกค้ามีผู้ไปอุปโภคบริโภคมากขึ้น
ค่ะ แต่อย่างหนึ่งนะคะเดียนก็อยากให้คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่และเป็นผู้บริโภคนะคะ
ครับ อ่า
จดจำตราสินค้าจดจำโรงงานผู้ผลิต
อืม
ใครมีน้ำใจอุดหนุนเขาค่ะ
อืม
ใครไม่มีน้ำใจนะคะรวมหัวกันไม่ซื้อมัน
ใช่คือมันก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมฮะมันเป็นไปได้ไหมอาจารย์ที่แบบทุกเจ้าจะไม่ลดเลย
เอ อ คงจะยากมั้งนะคะเมืองไทยไม่สิ้นไร้คนดีนะคะคุณกนกต้องมีคนที่เห็นใจเลือดไทยด้วยกันต้องมีสิคะ
ใช่ไหม เออ ถูกต้อง ถูกต้องและเจ้าไหนลดก่อนผมว่าผู้บริโภคจะแห่ไปซื้อเลย
ใช่ค่ะ
นะครับจะแห่ไปซื้อทันทีฉะนั้นของแบบนี้นะคุณผมว่าชิงความได้เปรียบรีบลดซะ
ยังไงก็ตามนะคะของบางอย่างไม่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะคะก็ไม่ใช่ฉกฉวยโอกาสขึ้นตอนน้ำมันขึ้นนะคะตัวเองนั่งขายข้าวขายของอยู่นะคะไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเลยสักอย่างเดียวในวันนั้นราคาไม่อ๋อประกาศติดเลยเพิ่มห้าบาทเพิ่มสิบบาทน้ำมันแพงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อ่า อ่าอย่างนี้เป็นต้น
เรียนถือว่าเป็นการฉกฉวยโอกาสนะ
ใช่ฉะนั้นก็บรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายอย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกขอให้แบบมีจิตสำนึกนะ
ใช่
ครับเอาละฮะช่วงหน้าเรามาคุยเรื่องนี้บ้างนะ
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
แม่ เรื่องนี้จำได้ว่าเราไม่เคยคุยเลยนะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องแปะเจี๊ยะเงินแปะเจี๊ยะเวลาเข้าโรงเรียนอ่ะ
โอ้ยโรงเรียนฉันไม่มี
<laughs> ไม่ใช่
เปล่า
โอ้โห
ไม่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 ฉันไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่านะคะ
ทำไมฮะอาจารย์ต้องพูด อาจารย์เราต้องพูดถ้าถ้าโรงเรียนอาจารย์ไม่มีเนี่ยยิ่งต้องพูดว่าทำไมไม่มีเพราะว่าทางด้านของสปทเขาก็จะออกมาบอกทุกปีผมเห็น
เดี๋ยวนี้ใครก็จะโง่มาเรียกว่าขอเก็บค่าแปะเจีย เขาเรียกค่าอย่างอื่นกันทั้งนั้น
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
อ๋อ
ค่าอะไรเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะท่านผู้ชมครับสักครู่ครับ
อ๋อเหรอ
ชวนคุณออมเงินกับเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคของธกสเงินออมงอกงามดอกเบี้ยงอกเงยและยังได้ลุ้นโชคถึงสามชั้นลุ้นรับสร้อยคอทองคำลุ้นผลรางวัลและลุ้นรับรถยนต์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 หรือที่เว็บไซต์ บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ
ถ้าผู้ปกครองพบว่าโรงเรียนไหนมีการเรียกรับเงินค่าแปะเจี๊ยะแลกกับที่นั่งจะมีการลงโทษทางวินัย
รับลูกฉันรับลูกฉันฉันให้ห้าหมื่นเลยบำรุงสมาคมอีกคนหนึ่งมาเอ้ยกูให้แสนหนึ่งอีกคนหนึ่งมาถอยรถตู้ให้โรงเรียนไปละคันหนึ่ง
อืม อืม